เรื่อง ลิงน้อยผู้กล้ากับหุบเขาลับแล การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกอันเขียวชอุ่มมีลิงน้อยชื่อมะลิที่อยากรู้จักโลกกว้างวันหนึ่งมะลิได้ยินนกฮูกแก่พูดถึง หุบเขาลับแลที่ซ่อนสมบัติล้ำค่าไว้แต่ไม่มีสัตว์ใดเคยไปถึงเพราะทางเต็มไปด้วยอันตราย มะลิไม่กลัวมันตัดสินใจออกเดินทางผจญภัยผ่านแม่น้ำเชี่ยวกรากปีนหน้าผาสูงชันและต้องหลบมังกรยักษ์เฝ้าถ้ำระหว่างทางมันได้เพื่อนใหม่ เม่นแหลมผู้ฉลาด และนกแก้วจอมภูตพวกเขาช่วยกันไขปริศนาแบ่งอาหารและต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ในที่สุดมะลิก็ไปถึงหุบเขาลับแลที่นั่นไม่มีทองคำหรืออัญมณีแต่มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ออกผลวิเศษ กินแล้วว่าจะมีพลังแห่งความกล้าและปัญญา มะลิแบ่งผลไม้นั้นกับเพื่อนแล้วกลับไปเล่าเรื่องการผจญภัยให้สัตว์ในป่าฟัง ทุกคนต่างชื่นชมและมะลิก็กลายเป็น ลิงผู้กล้าของป่าอย่างแท้จริง ข้อคิดของเรื่อง ความกล้าและมิตรภาพจะพาเราผ่านอุปสรรคไปสู่เป้าหมายได้